สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ ต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการคุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ประจำวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ วันนี้เช้าหน่อยนะครับ ประมาณตีห้าก็ลุกขึ้นมาไลฟ์สดคุยสนทนากับท่านทั้งหลาย ท่านผู้ชมครับ ประเทศของเราเนี่ย เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ เดินทางมาถึงจุดที่จะหามเอาคนแก่มาเป็นหัวหน้าพรรคครับ หามบิ๊กป้อม <laughs> ประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอก นั่งที่ไหนหลับที่นั่น ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และมีข่าวว่าจะปูทางให้บิ๊กป้อม คนแก่หลับทุกกรณี ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี <laughs> มันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับ มันหมดคนแล้วเหรือ ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เอาคนหนุ่มเอาคนรุ่นใหม่ ความคิดแหลมคมเฉียบไว มันหมดแล้วนะครับ มันหมดแล้วใช่ไหม แหม ผมก็ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะพูดเรื่องพรรคของท่านหรอกนะครับ แต่บังเอิญว่ามันเป็นเรื่องสาธารณะ มันเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ ท่านขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันเพื่ออะไรครับก็เพื่อแข่งแย่ง ยึด มั่นในตัวเองแย่งผลประโยชน์ขัดแย้งกัน เป็นการเล่นการเมืองน้ำเน่าวังวนน้ำเน่าครับถอยหลังลงคลอง ไม่เกรงใจสถานการณ์โควิด สิบเก้า เลย พรก.กู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเพิ่งผ่านสภาไปนะครับ เดี๋ยวนี้ จะหาคนมารับผิดชอบกระทรวงการคลังที่จะดูแล หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านใช่ไหม <laughs> กะว่า งานนี้ถ้ากูไม่คุมแล้ว รายได้จะมาอย่างไงอย่างนั้นหรือเปล่า ประชาชนสงสัยนะครับ เมื่อวานนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ ให้สัมภาษณ์หลังประชุมคณะรัฐมนตรี บอกว่า ตู่ บิ๊กตู่คือนายกรัฐมนตรีวอนบังคับให้ใครรักไม่ได้ แต่อย่าถึงเกลียดประเทศของท่านเลยโอ้ วอนให้คนรัก ไม่ได้หรอกครับแต่อย่าถึงกับเกลียดประเทศของท่านเลย นี่พูดถึงใครครับ ผมไม่เคยที่จะไม่รักประเทศไทย ผมเป็นคนไทยภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ผืนแผ่นดินนี้เป็นผืนแผ่นดินอันอบอุ่น เป็นผืนแผ่นดินที่ประชาชนคนไทยทำมาหากินมา ไม่รู้กี่ ชั่วกี่คนแล้วครับ กี่ชั่วคนแล้ว ผมรักคนไทย แต่ผมมีเหตุผลว่าผมไม่ชอบและไม่รักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เพราะที่มาของคุณมาโดยไม่ชอบธรรม มาโดยวิธีการกบฏ มาโดยวิธีการยึดอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย ทำการรัฐประหาร เป็นสัตว์เดรัจฉานของวิชารัฐศาสตร์ครับ อยากได้อำนาจแต่ปล้นเอาไม่มีปัญญาไปขออำนาจจากพี่น้องประชาชน พลเอกประยุทธ์แถลงที่ประชุมครม.ถึงประเด็นความเคลื่อนไหวในพรรคพลังประชารัฐว่า กรณีที่กรรมการบริหารพรรคประชารัฐสิบแปดคนยื่นใบลาออก ความจริงก็เป็น เป็นทุกพรรค ท่านบอกนะความจริงลักษณะการลาออกอย่างนี้ก็เป็นไปทุกพรรค มันไม่ใช่ทุกพรรคหรอกครับ อย่าไปแอบอ้างพรรคการเมืองพรรคอื่นเขาสิ เขาไม่เคยลาออกยกขบวนออกครึ่งต่อครึ่งสิบแปดอย่างนี้เหมือนพรรคของท่านหรอกครับ ความจริงก็เป็นเช่นนั้นผมไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครเรื่องของพรรคการเมืองก็ว่ากันไป ในพรรคก็ไปคุยกันภายในส่วนเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่เป็นหน้าที่ของผม ซึ่งยังไม่ถึงเวลา ขออย่าได้มีเรื่องต่อไปอีกเลยทั้งนี้ผมไม่สามารถบังคับให้ใครรักทุกคนแต่อย่าถึงเกลียดประเทศของท่านเลย ใครเป็นคนพูดว่าเกลียดประเทศวะ อย่าตู่นะ อย่ากล่าวหาประชาชน ท่านครับความขัดแย้งของพรรคพลังประชารัฐก็เป็นเรื่องของท่าน แม่ จับเอานักการเมืองที่ไม่รู้คิดทางการเมืองยังไงเอามารวมกันในตลาดนัดโคกระบือ นำเอาเศษเหล็กมารวมกัน เปิดเป็นตลาดเซียงกงแบบผู้สื่อข่าวเขาว่า ส่วนนายอุตตมะและนายสนธิรัตน์ครับ หัวหน้าพรรคและ เลขาธิการพรรคเดี๋ยวนี้ถูกปลดทางอากาศแล้วนะครับอยู่ในตำแหน่งเพียงรักษาการ บ่นนะครับว่าผิดหวังกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ สิบแปดคนลาออกชี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม อุตตมะว่านะครับ เหมาะสมตอนไหนล่ะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นควรต้องมาจากสสที่จัดที่ตัดสินใจว่าจะให้พรรคเดินทางไปในทิศทางใดไม่ใช่กรรมการบริหารพรรค พรรคต้องสนับสนุนนายกรัฐมนตรีในการทำงานมากกว่าเล่นการเมือง อันนี้อุตตมะว่านะครับ ส่วนนายสนธิรัตน์นะครับ เลขาธิการพรรครักษาการบอกว่าการเปลี่ยนแปลงควรเกิดขึ้นในที่ประชุมพรรคไม่ควรมีขึ้นในเวลานี้ ซึ่งเป็นเวลาที่ประเทศเผชิญปัญหาโควิด สิบเก้า ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจและปากท้องพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เวลาที่จะมาเล่นการเมืองเพื่อประโยชน์ของใคร พรรคพลังประชารัฐไม่ได้แตกแยกเพียงแต่แตกต่างทางความคิด <laughs> พูดยังไงก็พูดไปเถอะครับ จะยกแม่น้ำทั้งห้าจะยกอมพระมาพูดอมโบสถ์อมสารวัตรมาพูดก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ความขัดแย้งของพวกท่านเนี่ย ชี้เห็นถึงการเมืองที่มันน้ำเน่าถอยหลังเขาลงคลอง ไม่มีทีท่าที่จะพัฒนากูต้องเป็นมึงไม่ต้องเป็นแตกก๊กแตกเหล่าครับเคยอยู่กับคนนี้มาก็มาถีบคนนี้ไป การเมืองน้ำเน่ายิ่งกว่านิยายน้ำเน่าครับ คนไหนที่เลือกพรรคพลังประชารัฐมานะครับ คงจะบ่นอุบเหมือนผมนี่แหละ คงจะบ่นว่าเฮ้กูเลือกมาไม่ใช่ให้มึงมาขัดแย้งกัน นี่มันแย่งยังกะอะไรที่เราเลี้ยงที่บ้านแย่งกันกินเห่าวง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 นี่มันมันสมเพศเวทนาครับมันสมเพศเวทนานะอันนี้ก็วันนี้ก็ขอพูดเรื่องพรรคพลังประชารัฐซึ่งไม่ใช่คือซึ่งผมไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วครับแต่ว่ามันมันเป็นบุคคลในข่าวเป็นเรื่องของข่าวสาธารณะจำเป็นต้องมาพูด จัดแจงกันไปครับแย่งชิงผลประโยชน์กันไปแทงข้างหลังกันไป ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาบอกผมไม่ยุ่งกับพรรค ท่านสมคิดก็บอกโอ้โห น่าเสียดายนะสมคิดจตุศรีพิทักษ์บ่นครับว่าน่าเสียดายจะไปเสียดายอะไรก็เบื่อแล้วนี่ก็ออกไปสิเขาจะปรับออกหรือไม่ปรับก็เรื่องของพวกคุณนะครับประเทศชาตินะ ผมมองไม่ออกว่า จะเอาคนแก่ คนแก่มาเป็นหัวหน้าพรรค <laughs> บทเบิดคนละบอก พรรคพลังประชารัฐโอ้ยเป็นแต่อยากอายเขาไปใส่ก็หิ้วปีกไปใส่ก็นั่งรับ วนสูตรสูตร นาฬิกากับบุมี่ไปยืมมู โอ้ มันน่าขยะแขยงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็ท่านผู้ชมครับ เรื่องสมาชิกวุฒิสภาที่ประชุมวุฒิสภาครับลงมติ เลือกนายสุชาติตระกูลเกษมสุข อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์อดีตสนชสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ มันเป็นปัญหานะครับการเลือกคณะกรรมการปปชท่านนี้ มีปัญหาที่จะต้องขบคิดว่าท่านเป็นสนชพ้นจากตำแหน่งสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งทำหน้าที่เป็นสสสวในขณะนั้นพ้นมายังไม่ถึงสิบปีครับ นี่พ้นมาเพิ่งปีเศษๆเท่านั้นเอง ทางสวเลือกมาเป็นปปชได้อย่างไร เรื่องนี้กังขานะครับไม่ใช่เพื่อนเกาหลังกันเหรอไม่ใช่เพื่อนช่วยเพื่อนเหรอ นะ เอาพวกสามาเป็นสนช สนช จากสนชก็เอาเอาพวกสาคนเดิมเนี่ยไปเป็นปปช ผมเคยเรียกร้องให้เรียกกำลังของทหารกับกองทัพ เรียกผู้พิพากษากับศาลครับ นี่ไปยุ่มย่ามกับองค์กรอิสระเขาและก็การคัดเลือกของวุฒิสภาชุดนี้ชุดที่แต่งตั้งเนี่ยชุดลากตั้งเนี่ยเพื่อนช่วยเพื่อนหรือเปล่า ต้องนำเรื่องนี้ต้องเคลียร์ต่อต่อพี่น้องประชาชนนะท่านสมาชิกวุฒิสภา ทีคนอื่นตีความเนี่ยทียิบทีตนเองตีเพื่อนช่วยเพื่อนเกาหลังกันเนี่ยโอ้โหปล่อยละหลวมกันอย่างนี้ให้เป็นปปชได้ยังไงปปชไปดูการทุจริตคอร์รัปชันนะครับคุณเข้าสู่ตำแหน่งโดยการไม่ชอบขัดต่อระเบียบขัดต่อข้อบังคับต่างๆเนี่ย พ้นตำแหน่งไม่เกิดไม่ถึงสิบปียังไปเป็นปปชได้พ้นตำแหน่งสสสสวซึ่งสนชทำหน้าที่แทนเนี่ยยังไม่ถึงสิบปียังหน้าด้านแต่งตั้งกันไปสวลากตั้ง ลากตั้ง อายเขาไหมล่ะครับ อายเขาไหมเรื่องนี้นะ คุณสุชาติตระกูลเกษมสุขนะครับผมว่าท่าน ลาซะครับลาออกซะ ผมว่าท่านปล่อยนานกว่านี้ชื่อเสียงของท่านจะถูกยำนะครับไม่ต้องรับตำแหน่งก็ได้ปปชเนี่ยท่านก็เป็นผู้รักษาเป็นอดีตผู้รักษามีเงินบำเหน็จบำนาญอยู่แล้วนะครับ เอาชื่อเสียงให้ทุกคนมาเหยียบย่ำทำไมนี่เป็นข้อสังเกตนะครับ เรื่องสุดท้ายครับผมเสียดายการเสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา ของนักมวยที่มีชื่อเสียงที่ผมรอบชอบและประทับใจพุทธล้อเหล็กครับ พุทธล้อเหล็กอายุเพียงหกสิบแปดปีเกิดวันที่หนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเป็นชาวจังหวัดตรังครับมีฉายาว่าไอ้หนูเมืองตรัง ชกมวยสุดยอดที่สุดครับเก่งมาก คู่หูคู่บุญกับครู ชนะทับทับแก้วกูคู่อะไรนะครับแห่งค่ายวรวุฒินะครับโทษขอประทานโทษ ผมเป็นเพื่อนกับคุณผาดน้อยวรวุฒิครับไอ้หมูไอ้หมูแข้งทอง หมูแข้งทองกับไอ้หนูเมืองตรังเนี่ยซ้อมอยู่ในค่ายวรวุฒิด้วยกัน นะครับเกิดพศเดียวกัน ก็น่าเสียใจนะครับดูวัยหกสิบแปดปีผ่าตัดหัวใจ ครับท่านที่เคารพครับท่านชื่อจริงว่านายทวีศักดิ์พิพัฒน์กุลนะครับชื่อเล่นชื่อว่าหลอ เป็นคนจังหวัดตรัง ก็คงจะทำพิธีศพอยู่ในที่จังหวัดตรังนะครับขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยต่อการสูญเสียของนักกีฬานักมวยผู้ยิ่งใหญ่ในหัวใจของผมครับ คุณเป็นเพื่อนกับพุทธผาดน้อยวรวุฒิผมก็ถือว่าพุทธล้อเหล็กก็เป็นเพื่อนของผมนะครับขอให้เพื่อนไปสู่สุคตินะครับวันนี้ขอสนทนาแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ